ครับผมวันนี้ร้าน นิวมอเตอร์ นะครับมานำเสนอนะครับ Civic นะครับ เข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ เป็น Civic สี่ door นะครับ มากับ อยากดูรอบคันก่อนเลยนะครับผม มากับล้อ ที อี มากับล้อ ที อี ยางใหม่นะครับ เดินดูรอบคันเลยนะครับล้อ ที อี ยางใหม่นะครับ ทรงสวยนะครับ อันนี้มีท่อแล้วนะครับ คันนี้มีท่อท่อสวยด้วยนะครับ ท่อ ท่อซิ่งนะครับก้มมาให้ลูกค้าดูท่อหน่อยครับ นี่ดูข้างๆนะครับ ดูข้างๆนี่ท่องานงานสวยครับ เดี๋ยวดูรอบคันนะครับ สีสันสีสันสวยนะครับ ลูกค้าเดินภาษีหกห้าครับ ภาษีหกห้าคันนี้มีประกันด้วยนะครับ นี่ครับ ดูส่วนของห้องเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง ดี สิบห้า นะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ เป็นตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ หม้อน้ำ หม้อน้ำใหม่นะครับ นี่ครับ ความเรียบร้อยของห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ สวยนะครับผม นะครับ ไปดูภายในครับ ไปดูส่วนของภายในกันนะครับ โอ้โห ภายในมีเครื่องเสียงนะครับ มีเครื่องเสียง มีปีนะครับ พิเศษเลยคันนี้มีเบาะ เบาะตัวนอกนะครับ แขนเดี่ยวนะครับ เหมือนอิฐขาวแล้วผมเรียกอิฐขาวแล้วกัน ตัวนี้อิฐขาวนะครับ มีทั้ง มีทั้งชุดนะครับ ดู มีเบาะหลังนะครับ มีทั้งชุดในส่วนของปีนะครับ มีปีแอมนะครับ ดูนะครับ ปีแอมนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดู ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องเสียงให้ฟังนะครับ เดี๋ยวดูดูก่อนพักพักไว้ก่อน พักตรงนี้ จอส่วนจอเป็นจอสัมผัสนะครับผม มี ปีแอม นะครับ มี power สองตัวนะครับผม เสียงค่อนข้างจะโอเคนะครับ
ก็ไม่ได้ถามหา ก็ผู้หญิงคนนั้น
โอ้ ตัวนอกนะครับดูนะครับ
ใจแล้ว
มีที่เปิดแก้วนะครับ ตัวนอกแน่นอนนะครับ ชุดนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ยามให้ยามหน้า เลยอยากได้น้อง มาด้วยงาน
มีลำโพงแอบอยู่ดอกนึงนะครับผม
โดนไล่
ดอกแปด
เดียวมันคงตาย ว่าถ้าฟังน้องนั้นยังพอ
มีเครื่องเสียงนะครับผม
แต่ว่าอายคนนี้
ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับผม ทรงสวยนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ